วันนี้นะครับเราจะมา พูดถึงคำว่าผลิตภาพกับการนำมาใช้ในส่วนของ กระบวนการในการทำงานภายในโรงงานนะครับ ซึ่งก็ เอามาปรับใช้กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้นะครับ ในเรื่องของโรคระบาด ดังนั้นคำว่าผลิตภาพเนี่ยก็คือการที่เราเพิ่มปริมาณการผลิต นะที่เป็นการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันให้กับองค์กรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงงานรัฐวิสาหกิจสำนักงานสถาบันต่างๆนะครับ ก็สามารถที่จะนำไปปรับใช้ได้นะครับ มันมีแนวคิดนะครับ เป็นแนวคิด ที่ใช้คำว่า คิว ซี ดี เอส เอ็ม อี อี นะครับ ซึ่งประกอบไปด้วย Q ตัวแรกนะครับ ก็คือ Quality มาจากคำว่าคุณภาพ C ตัวที่สองนะครับ ก็คือ Cost มาจากคำว่าการลดต้นทุน D ตัวที่สาม Delivery นะครับ ก็คือการส่งมอบ สี่ Safety ความปลอดภัย ห้า ก็คือตัว M นะครับ ก็คือ Moral ก็คือขวัญและกำลังใจในการทำงาน E ตัวที่หกนะครับ เป็น Environment ก็คือสิ่งแวดล้อม E ตัวที่เจ็ด เป็น Ethics นะครับ ก็คือจรรยาบรรณในการดำเนินธุรกิจ โดยมีรายละเอียด ดังต่อไปนี้นะครับ ตัวแรกนะครับ Quality นะ Quality ก็คือคุณภาพนะครับ สิ่งที่เราสามารถที่จะตอบสนองความต้องการของลูกค้าและสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้า ดังนั้นความสำคัญของตัวคุณภาพเนี่ย เป็นการสร้างความพอใจให้เกิดแก่ลูกค้า ช่วยในการลดต้นทุน สามารถที่จะส่งมอบนะครับได้ตามกำหนด มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพประสิทธิผลให้แก่ให้กับองค์การหรือองค์กรนะครับ แล้วก็นำมาสู่การเพิ่มกำไรให้แก่องค์กร ซึ่งวิธีการสร้างคุณภาพที่โดยทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการผลิตต่างๆนะฮะ ก็จะประกอบไปด้วย Input Process แล้วก็ Output และก็ระบบก็คือตัว Feedback แล้วก็ Feed Forward นะครับ ดังนั้นในการสร้างคุณภาพในกระบวนการไม่ใช่ว่า แค่ที่ผลิตภัณฑ์หรือบริการที่มีคุณภาพเท่านั้นนะครับ แต่ยังต้องรวมไปถึงปัจจัยการปัจจัยนำเข้า และกระบวนการที่เป็นมาตรฐานด้วย การประกันคุณภาพก็คือกิจกรรมหนึ่งนะหรือว่าการปฏิบัติการหนึ่ง ที่เราที่เรานำมาใช้ในระบบนะครับ เพื่อที่จะทำให้เกิดความเชื่อมั่น และได้ผลงานที่มีคุณภาพตรงตาม คุณลักษณะที่พึงประสงค์ การประกันการประกันคุณภาพของสินค้าก็จะเกี่ยวข้องกับ อันที่หนึ่งนะครับก็คือเรื่องของ inspection อันที่สองก็จะเป็น quality control สาม reliability control ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็มีการนำเอามาตรฐานนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไอ เอส โอ เก้าพัน ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสี่พัน ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นแปดพัน คิว เอส เก้าพัน มาใช้เป็นมาตรฐานในการประกันคุณภาพนะครับ ตัวที่สองก็คือ cost cost ก็คือการลดต้นทุนนะ ซึ่งก็เป็นหนทางหนึ่งในทางอยู่ในความการดำเนินธุรกิจของเรานะครับ ซึ่งก็จะเป็นหนทางแห่งความอยู่รอดในได้ในทุกสถานการณ์ ซึ่งผู้ประกอบการเนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องให้ความสนใจ และเพิ่มความพยายามในการลดต้นทุนอย่างจริงจัง โดยหลักการแล้วต้นทุนเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในทุกขั้นตอน ตั้งแต่การออกแบบและพัฒนาผลิตภัณฑ์จนกระทั่งผลิตภัณฑ์หรือว่าบริการนั้นเนี่ยถึงมือลูกค้า โดยองค์ประกอบต้นทุนที่แบ่งได้เนี่ยแบ่งออกมาเป็นสามประเภทด้วยกัน ประเภทที่หนึ่งก็คือค่าวัตถุดิบทางตรง สอง ค่าแรงงานทางตรง สาม ค่าโสหุ้ยการผลิต สำหรับแนวทางในการลดต้นทุนนั้นนะครับ ประกอบไปด้วย เราก็รู้จักคำว่าวิศวกรรมคุณค่านะ ตรงนี้เราก็ใช้หลักวิศวกรรมคุณค่าเข้ามาช่วยในเรื่องของการลดต้นทุน สอง ก็คือเรื่องของการขจัดการสูญเสียวัตถุดิบ ซึ่งอาจจะทำโดยการเปลี่ยนวิธีการผลิต จัดระบบ Inventory ให้มีประสิทธิภาพ สาม ก็มีการจัดระบบที่เราเรียกว่า Total Preventive Maintenance สี่ มีการวางแผนกำลังการผลิต เราเรียกว่า Master Schedule นะครับ ให้เหมาะสม มีการใช้ทรัพยากรต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลดการรอคอยการขนส่งที่ไม่จำเป็น ห้า ปรับปรุงวิธีการทำงานให้สามารถปฏิบัติงานได้ง่ายขึ้น และมีประสิทธิภาพ ซึ่งตรงนี้เราจะใช้คำว่า Motion and Time Study นะครับ หก ก็คือการฝึกอบรมแล้วก็สอนงานให้กับพนักงาน ให้มีความรู้มีความเข้าใจ และก็มีทักษะในการทำงานได้อย่างถูกต้อง เจ็ด การออกแบบลักษณะงานนะครับ ซึ่งก็จะช่วยให้สามารถที่จะทดแทนแรงงานได้เมื่อมีการขาดงานหรือว่าทำงานไม่ทันนะครับ มาดูตัวที่สามนะครับ Delivery ก็คือการส่งมอบหรือว่าส่งงานที่เราผลิตเสร็จแล้วเนี่ยในหน่วยงานหนึ่งไปยังอีกหน่วยงานหนึ่ง โดยผ่านการขนย้ายโดยใช้สายพานนะครับ รถเข็น รถยก หรือว่าให้คนเคลื่อนย้าย และสุดท้ายก็ส่งมอบให้ลูกค้านะครับ โดยที่การส่งมอบสินค้าที่ดีก็จะต้องเริ่มจากการวางแผนการผลิตที่ดี โดยพยายามให้ในสายการผลิตเดียวกัน มีการผลิตและส่งชิ้นงานได้ตรงตามความต้องการ และส่งผลให้ในสายการผลิตนั้นนะครับ มีการไหลอย่างต่อเนื่องมากขึ้น และมีงานระหว่างทำในการประมาณที่น้อยน้อยมาก ประสิทธิภาพของเครื่องจักรดี ไม่มีการขัดข้องเสียหายบ่อย ก็จะช่วยให้สามารถทำงานได้รวดเร็วนะครับ ระยะเวลาผลิตโดยรวมก็จะลดน้อยลง ในด้านของพนักงานที่มีผลต่อการส่งมอบ คือการสูญเสียต่างๆที่เกิดขึ้นในการทำงานของพนักงาน ที่เราจะต้องมา movement อะไรต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของการสูญเสีย ในในเรื่องของความเร็วในการทำงานนะครับ ต่อมาเรามาพูดถึงคำว่า safety นะครับ safety ก็คือความปลอดภัยนะในสภาวะที่ปราศจากอุบัติเหตุ หรือว่าสภาวะที่ปลอดจากความเจ็บปวด การบาดเจ็บหรือว่าการควบคุมความสูญเสียจากอุบัติเหตุ ในการป้องกันอุบัติบัติการป้องกันอุบัติภัยนั้น ในการจัดองค์การและบริหารงานความปลอดภัย จะประกอบไปด้วย หนึ่ง เราจะต้องกำหนดนโยบายและความรับผิดชอบขององค์กร เกี่ยวกับความปลอดภัยส่วนบุคคลครอบคลุมไปถึงนะครับ อันที่สองคือคู่มือความปลอดภัยนะ การบรรจุคนงานให้มีความเหมาะสมกับงานเนี่ยการควบคุมอุบัติเหตุและความเสียหายผู้บริหารทุกระดับชั้นนะครับ ต้องให้ความสำคัญต่อความปลอดภัยและอุบัติเหตุ มีการกำหนดกฎเกณฑ์มาตรฐานความปลอดภัย มีการออกแบบเครื่องป้องกันอันตรายของเครื่องจักรอย่างถูกต้อง รวมทั้งนะครับจัดหาให้เพียงพอกับความต้องการ จัดสภาพแวดล้อมให้ทำงานได้อย่างเหมาะสม จัดหาอุปกรณ์ป้องกันภัยส่วนบุคคลมาตรฐาน ตามมาตรฐานที่กำหนดเอาไว้ แล้วก็มีการฝึกอบรม ให้ความรู้แก่พนักงาน และมีการควบคุมอันตรายในกระบวนการผลิตอย่างเคร่งครัดนะครับ มาดูตัวที่ห้ากันนะครับ ก็คือ moral moral ก็คือขวัญกำลังใจในการทำงานนะครับ ซึ่งก็จะเกี่ยวข้องกับสภาพจิตใจของผู้ปฏิบัติงาน เช่น ความรู้สึกหรือความหรือหรือความนำการนำความคิดที่ได้รับอิทธิพลแรงกดดันต่างๆนะครับ หรือสิ่งเร้าจากปัจจัย หรือสภาพแวดล้อมในองค์กรที่อยู่รอบตัวเขา และมีปฏิกิริยาโต้กลับคือพฤติกรรมในการทำงาน ซึ่งก็จะมีผลโดยตรงต่อผลงานของบุคลากร โดยที่ผลิตภาพกับขวัญและกำลังใจในองค์กรต่างๆ นั้นมีความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิด หากมีบุคลากรที่มีคุณภาพก็ถือว่าสำเร็จไปกว่าครึ่งนะครับ เนื่องจากทรัพยากรถือว่าเป็นทรัพยากรอันมีค่าขององค์กร เราก็จะต้องเข้าใจแล้วก็จะต้องรักษาขวัญกำลังใจของสมาชิกให้อยู่ในสภาพที่ดีนะครับ ต่อมาเรามาพูดถึงเรื่องของ environment ตัว E นะครับ ก็คือสิ่งแวดล้อมกับอุตสาหกรรม ซึ่งในการพัฒนาอุตสาหกรรมของประเทศให้ก้าวหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง และเป็นระบบมีความเจริญเติบโตที่เป็นไปอย่างก้าวกระโดด ประเด็นนี้ก็เป็นสิ่งแวดล้อมก็เป็นหัวข้อหนึ่งนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคุณภาพสินค้าและบริการจัดการนะครับ ซึ่งก็มีการยอมรับในตลาดโลกที่จะต้องควบคุมโดย ดับเบิลยู ที โอ นะครับ ตัวสุดท้ายก็คือ ethic ก็คือในการดำเนินธุรกิจไม่ว่าเราจะประกอบอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็จะต้องมีจรรยาบรรณทางธุรกิจ เพื่อจะลงไว้ซึ่งสังคมที่ดีและน่าอยู่สำหรับมนุษย์และก็สังคมและสิ่งแวดล้อมนะครับ ดังนั้นนะครับตัว คิว ซี ดี เอส เอ็ม อี ก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับ ที่จะให้องค์กรในปัจจุบันนี้นะครับนำมาปรับใช้นะครับ แล้วก็อยู่บนพื้นฐานความพอใจของลูกค้าที่ผู้ประกอบการจะนำไปปรับประยุกต์ให้องค์กรเนี่ยอยู่รอดในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ วันนี้เราจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ